การสะท้อนนั้นเนี่ยนะครับเป็นการสะท้อนบนระนาบนะครับเป็นการแปลงทางเรขาคณิตที่มีเส้นตรงหนึ่งเส้นที่จะเป็นตัวสะท้อน ความหมายหมายความว่าไง ถ้าดูจากรูปตัวนี้นะครับการสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งเสมอ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเส้นในการสะท้อนเปรียบเสมือนกับว่าเราต้องมีกระจก นะถ้าเราไม่มีกระจกเราไม่สามารถสะท้อนได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องสร้างกระจกเพื่อทำการสะท้อนขึ้นมานะครับ อย่างเช่นรูปนี้ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราต้องสร้างก็คือเส้นตรงหนึ่งเส้นที่อยู่ระหว่างรูปแบบนี้ ทีนี้นะครับพอมีเส้นตรงหนึ่งเส้นนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสะท้อน จะเห็นได้ว่ารูปเดิมนั้นเป็นรูปสีฟ้านะครับ มีจุด P จุด Q จุด R เหมือนกัน สะท้อนออกมาจะเป็นรูปสีแดง ซึ่งจะมีความแตกต่างจากการเลื่อนขนานนะครับ การเลื่อนขนานนั้นจะทำให้เราได้รูปดังเดิม แต่ถ้าการสะท้อนจะเห็นได้ว่ารูปมันมีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้มาดูเรื่องของคุณสมบัติกันนะครับ คุณสมบัติของการสะท้อนนั้นสมบัตินะครับของการสะท้อน สมบัตินะครับ1เลยบอกว่านะครับรูปต้นแบบกับภาพที่ได้จากการสะท้อนนั้นสามารถทับกันได้โดยสนิทนะครับ โดยจะต้องมีการพลิกรูปนะครับนี่คือเงื่อนไขนะครับ ถ้าไม่มีการพลิกรูปนั้นนะครับ จะทับกันไม่ได้นะครับ 2ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมนะครับ จุดแต่ละจุดนั้นบนรูปต้นแบบกับจุดที่เกิดบนภาพนะครับ ส่วนของเส้นตรงที่เกิดบนภาพเนี่ยจะนะครับสมในกันเสมอๆนะครับ จะมีการสมในกัน หมายความว่าไงนะครับ ในคุณสมบัติที่2นี้นะครับ พี่ให้ดูง่ายๆก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าพี่ลากเส้นตรง นะครับ จากจุด y เพื่อที่จะไปหาจุด y prime แต่เราไม่ไปถึงจุด y prime เราจะไปถึงแค่นะครับ เส้น ที่เป็น ถึงกระจกที่สร้างขึ้นมาเฉยๆ นะครับ แต่ลากไปในลักษณะนะครับ ทิศทางเดียวกับการไปหา y prime เส้นนี้ เราจะเห็นได้ว่านะครับ เส้นสีเขียวที่เกิดขึ้นเนี่ย กับเส้นนะครับ ที่พี่จะลากจาก y prime เนี่ย ไปที่กระจกเส้นเดียวกันเนี่ย เส้นนี้ จะต้องมีคุณสมบัติที่เรียกว่าคุณสมบัตินะครับ การสมในกันหรือเรียกง่ายๆก็คือว่าจะต้องเท่ากัน ระยะทางต้องเท่ากัน เช่นเดียวกันนะครับ กับการที่ถ้าพี่ลากจากจุด P ไปถึงจุดสะท้อน และจุด P prime ไปถึงจุดสะท้อน ระยะทางก็ต้องเท่ากัน จุด Q ก็เหมือนกัน จุด Q นั้นก็จะต้องลากนะครับ ไปจนถึงนะครับ แผ่นที่สะท้อน และก็จะเห็นได้ว่าจุด Q กับจุด Q prime ที่ลากเส้นไปจนถึงจุดที่สะท้อนนั้น ก็จะมีลักษณะของนะครับ ความยาวที่เท่ากัน เป็นแบบนี้ เสมอๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าคุณสมบัติของการสะท้อน ก็จะเห็นได้ว่ารูปที่เกิดขึ้นมานั้นนะครับ จะมีลักษณะรูปที่สามารถที่จะทับกันได้ แต่จะต้องมีการพลิกภาพกลับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสะท้อนนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย